พบกับอาจารย์kittiyaนะคะ วันนี้พบกับคำถามที่ว่าไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณค่ะ ทั้ง 4 ใบค่ะ ใบที่ 1 2 3 4 ค่ะ ให้คุณตั้งอธิษฐานจิตนะคะ เลือกไพ่ใบที่คุณชอบมา 1 ใบ แล้วเดี๋ยวเรามาพบคำตอบกันค่ะ พบกับไพ่ทั้ง 4 ใบที่คุณได้เลือกไว้แล้วนะคะ ไพ่ใบที่ 1 ค่ะ Healing Begin ค่ะ ไพ่ใบ keyword อันนี้มันหมายถึงว่าการปลดปล่อยค่ะ การรักษา หรือว่าความหวังความช่วยเหลือค่ะ คือไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณน่ะนะคะ ลืม เหมือนแบบเขาเรียกว่า ลืมอดีตนะคะ เวลาเป็นเวลาที่คุณจะต้องก้าวไปข้างหน้าค่ะ อย่างมั่นคง เวลาเขาบอกสิ่งที่ดีกว่าเนี่ยมันก็จะอยู่รอบๆตัวคุณหมุนอยู่รอบๆตัวคุณนะคะ เพียงแต่คุณนะต้องเปิดใจนะคะ พาตัวเองออกไปค่ะ แล้วก็เริ่มต้นที่จะเยียวยารักษาตัวเราก่อนค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ Teach ค่ะ ที่จริงมันก็ไพ่ครูนะค่ะ แต่ในเนี้ยความหมายเขาจะหมายถึงว่าการเป็นทั้ง ผู้สอนและก็เป็นทั้งคนที่เรียนรู้ มันก็หมายถึงอาชีพครูบาอาจารย์นั่นแหละค่ะ ที่ว่า จะต้องศึกษาหาความรู้ แล้วก็จะต้องสั่งสอนคนอื่น แล้วเขา มีแกะอยู่ข้างๆเนาะค่ะ ก็หมายถึงว่าเขาจะต้องดูแลแกะเนี้ยค่ะ แต่โดยความหลักของความหมายไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าตัวคุณนะคะ เป็นผู้สอนเนี่ยต้องมีที่จิตใจอ่อนโยนค่ะและเป็นผู้ให้ค่ะ ก็ใบที่3นะคะ refusing to see ค่ะไพ่บอกว่าเหมือนคุณก้มหน้าเนี่ยก็คือคุณไม่ยอมรับอะไร ไพ่บอกให้คุณนะเปิดใจเปิดตาค่ะ แล้วนะคะ สิ่งมันก็คล้ายๆไพ่ใบนี้นะคะค่ะ แล้วคุณนะสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นค่ะ แล้วคุณนะจะทำให้คุณนะได้เจอกับคนดีๆ มิตรภาพดีๆค่ะ ค่ะ ต้องเริ่มจากเรานะคะค่ะไพ่ใบที่4นะคะ Believe and Success ไพ่ใบนี้มันหมายถึงคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง คนที่บรรลุความสำเร็จแล้ว คนที่ได้รับการยอมรับค่ะเพียงแต่คุณเชื่อมั่นนะคะในสิ่งที่ผลกับ ในสิ่งที่คุณได้ทำมาค่ะไพ่เขาบอกว่าแสดงความยินดีด้วยนะค่ะ ที่ตอนนี้คุณจะ ประสบความสำเร็จค่ะ หรือคุณจะได้รับโอกาสดีๆ รอคุณอยู่ค่ะ ก็ จบแล้วทั้ง4ใบนะคะค่ะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ คุณจะมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ มันจะบ่งบอกถึงคุณในเวลานั้นค่ะ แล้วถ้าชอบฝากกดติดตามพบกันคลิปหน้าค่ะ